ชม ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละ แล้วแป้งเนี่ยกรอบนอกนุ่มในท่านผู้ชมกรอบนอกนุ่มในแล้วไส้เนี่ยแบบว่าอร่อยมากนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับนายตัวเอง Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมากินขนมปังนะครับเป็นขนมปังขนมปังธรรมดานี่แหละแต่ว่าเวลาผมกินทีไรรู้สึกว่ามันอร่อยมากนะครับรสชาติแบบว่าหอมอร่อยหวานมันครบรสนะครับผมก็เลยอยากจะมารีวิวร้านนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงหลายคนอาจจะยังไม่เคยทานขนมปังธรรมดาที่แบบว่ามันไม่ธรรมดาเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าขนมปังที่นี่นะครับเป็นขนมปังอะไรยังไงบ้างนะครับก็ร้านนี้ชื่อร้านเหยินนะครับท่านผู้ชมเวลาที่เรามานะครับมันจะอยู่ตรงสำเพ็ง2เข้ามาจากสำเพ็ง2นะครับท่านผู้ชมตรงเข้ามา พอตรงเข้ามาถึงแยกปุ๊บให้เลี้ยวขวานิดนึงครับเลี้ยวขวาแยกแรกให้เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับมันจะมีอยู่ตรงรูปปั้นยักษ์นะครับทศกัณฐ์นะครับเนี่ยครับร้านเหยินอยู่ตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นขายกาแฟ นะครับกาแฟมีนมสดปังปิ้งสังขยานะครับชื่อร้านเหยินนะครับก็จะอยู่ตรงริมคลองเลยครับท่านผู้ชมขนมปังที่นี่อร่อยมากผมมาทานที่นี่ประมาณหลายรอบมากแล้วนะฮะแต่ก็ยังติดใจในรสชาติอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูขนมปังดีกว่าว่าจะน่ากินยังไงนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นขนมปังที่ให้เราเลือกไส้นะครับมีเนยนมนะครับ18 บาทนะครับแล้วก็ เนยแยมสตรอเบอรี่18 บาทแล้วก็เนยนมสังขยาใบเตยนะครับก็18 บาท แล้วก็เนยนมสังขยาชาไทยนะชาไทยก็18 บาทนะครับแล้วก็ เนยช็อกโกแลตนะ18 บาทเหมือนกันทุกอย่างราคา18 บาทหมดเลยครับแล้วก็มีเนยน้ำตาล เนยภูเขาไฟนะฮะ แล้วก็เนยพริกเผาหมูหยองอันนี้จะ20 บาทนะครับพริกเผาหมูหยองกับภูเขาไฟจะ20 บาทแล้วก็เนยแยมโอวัลตินคันนี่นะครับชิ้นละ35นะครับแล้วก็ เนยทูเทลล่านะชิ้นละ30 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีพวกกาแฟต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับนี่เป็นราคา กาแฟนะใครที่ผ่านมานะครับ สามารถแวะมา ทานได้นะครับบรรยากาศก็ชิลๆนะครับชิลๆที่นี่คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะยังไม่เป็นที่รู้จักนะครับสำหรับตรงสำเพ็ง2นะครับอันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับที่กำลังปิ้งอยู่ บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชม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 เด็ดมากนะครับอันนี้เนยนม สั่งเนยนมอย่างเดียวใช่ไหมครับเมื่อกี้
น้ำตาลของภูเขาไฟ
อ๋อน้ำตาลภูเขาไฟด้วยนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมร้อนๆเลย ที่นี่บรรยากาศชิลๆมากเลยนะครับผู้ชมก็มีบรรยากาศ แบบว่าสไตล์แบบสมัยเก่านะเป็นชุมชนสมัยเก่านะครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มีห้องน้ำด้วยฝั่งซ้ายนะครับ บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับผ่านมาสามารถแวะมานั่งแบบชิลๆได้เลยนะครับ มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว นี่ครับที่ผมสั่ง นี่นะครับ นมเหยิน เรามาดูดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง อันนี้เป็น นมเย็นนะครับแก้วละ30 บาทท่านผู้ชม ผมชิมดูก่อนนะ ชุบปุ๊บ กำลังดีหวานกลางๆนะครับหวานไม่มากนะครับแล้วก็มันกำลังดีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนมสดผสมนะนมสดผสมแต่ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม กำลังดีเลยไม่หวานมาก แล้วก็นี้ครับท่านผู้ชมขนมปังทีเด็ดอยู่ตรงนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะ ท่านผู้ชมดูก่อน นี่ท่านผู้ชม ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ นี่แหละ แล้วแป้งเนี่ยกรอบนอกนุ่มในท่านผู้ชมกรอบนอกนุ่มในแล้วไส้เนี่ยแบบว่าอร่อยมากนะครับ อันนี้ของใครครับ อันนี้ของใคร วันตาสั่งอะไร ของตาแล้วก็ ที่ผมชอบกินประจำก็คือ เนยน้ำตาลท่านผู้ชม นี่ที่ผมชอบกินประจำนะฮะให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอ้ท่านผู้ชมดูสิ ตัวนี้นะครับ แป้งตัวนี้เนี่ยนะครับแป้งขนมปังตัวนี้จะกรอบนอกนะครับกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับแล้วก็ไส้เนี่ย น้ำตาลมันจะแบบละลายแบบว่าละลายใส่เนยอ่ะเนยที่หอมอยู่แล้วนะน้ำตาลละลายใส่เนยแบบว่า เกือบจะละลายทั้งหมดมันจะเหลือนิดๆเวลาที่เรากินเนี่ยมันจะกรึบกรึบกรึบมันจะได้แบบอรรถรสของ การเคี้ยวน้ำตาลเล็กๆน้อยๆซึ่งผสมกับเนยไปแล้วนะครับมันจะหอมหวานมันอร่อยมากแล้วก็ผสมกับแป้งที่กรอบนอกนุ่มในท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูสิ เนี่ยกรอบนอกนุ่มใน สุดยอดนะฮะ กินให้ดูนะฮะ แป้งนะครับ ในตัวของแป้งเองเนี่ยหอมอยู่แล้วนะฮะหอมอยู่แล้ว แล้วก็ในตัวของเนยก็หอมเข้าไปใหญ่นะครับเวลากินเนี่ย มันผสมลงตัวพอดีเลยอะรสชาติของแป้งที่มันจะมีแบบว่า มีรสชาติของความเค็มนิดนึงนะครับแล้วก็เนยก็จะเป็นเนยเค็มนะครับผสมกับน้ำตาลมันก็จะแบบ เค็มๆหวานๆอร่อยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบของหวานนะฮะ ท่านผู้ชมอร่อย กินคู่กับนมท่านผู้ชม กำลังดีเลย ผมไปกินขนมปังมาหลายที่นะครับแต่ว่าที่นี่เป็นขนมปังที่ธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาท่านผู้ชมลองมาทานดูแล้วท่านผู้ชมจะรู้ว่า รสชาติมันแบบฟินมากเลยนะผมกินครั้งละ 2-3 อันเลยนะ ท่านผู้ชม น้ำตาลมันจะแบบว่า มันจะละลายจนเหลือนิดเดียวอะละลายนี่คือละลายเพราะความร้อนของขนมปังที่อบนะฮะเวลาอบ อร่อยมากครับผู้ชม แล้วก็ กินคู่กับนมที่รสชาติกำลังดีหวานไม่มากมันจะลงตัวพอดีครับ ลงตัวทุกอย่าง ใครที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็สามารถแวะมาได้ที่ร้านเหยินนะครับอยู่ในสำเพ็ง2นะครับท่านผู้ชมขับรถเข้ามาในสำเพ็ง2นะครับวิ่งตรงเข้ามานะครับวิ่งตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงพอเลี้ยวขวานิดนึงปุ๊บแยกแรกเลี้ยวซ้ายเลยครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับจะมีเป็นรูปปั้นทศกัณฐ์อยู่นะครับตรงนี้แหละครับร้านเหยินนะครับ แล้วก็สไตล์ที่นี่จะเป็นแบบว่าชุมชนเก่านะครับเวลาที่เรามองสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบสบายตาเย็นตาแล้วก็นั่งจิบกาแฟนั่งจิบนมชิลๆแล้วก็กินขนมปังที่แบบมีรสชาติอร่อยนะครับมีรสชาติอร่อยและแบบลงตัวนะครับใครที่ผ่านมาก็แวะได้ราคาก็ไม่แพงครับท่านผู้ชมนะก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนก็อย่าลืมฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับนายตัวเองวันนี้สวัสดีครับ